เอาใหม่ฮะ ไฟโต ก่อนจะรับชมในช่วงต่อไป ตอนนี้ช่องพี่ PAIPOCK มีระบบ member และ Super Thanks แล้วนะครับ สามารถเลือกสนับสนุนได้อย่างตามใจชอบ ส่วนใครที่ไม่มีงบ สามารถกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์กันได้ ดูถึงตรงนี้แล้วเราเข้าสู่ช่วงต่อไปกันเลยครับ โอ้โห ดูมันเร็วมาก จังหวะ กูได้แล้วจังหวะนี้แหละ ถอยก่อน stamina โอเคจังหวะนี้กูได้ ว้าว คุกวงในคุกวงในคุกวงใน อุ๊ย ถอยก่อน เคาน์เตอร์ไปดิเคาน์เตอร์ไปดิว้าว ถอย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 อันแน่ อันแน่กูเริ่มอุ๊ย กูเริ่มรู้สูตรกูเริ่มรู้สูตรมึงแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันประเคนเหมือนกัน <laughs> กูเริ่มรู้สูตรแล้ว มึงในเมื่อมึงเร็วใช่ไหมกูมุดไปตรงๆนั่นแหละแล้ว body blow ซะเข้าลำตัว ไม่ลุก <laughs> ไม่ลุกนี่กูฮาเลยนะ เอาละลุกแล้วครับลุกแล้วลุกแล้ว แกคิดว่าแกจะน็อกฉันได้ในยกเดียวอย่างนั้นเหรอ ผมแปลมั่วนะนี่ผมแปลมั่ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห นั่นนี่ นั่นนี่ อันแน่เขา ยับยับ เฮ้ย โอ้ยยับยับยับไม่ทัน ยับไปดิ โอ้โหมันสาด combo เหมือนกันมันสาด combo เหมือนกันขอตั้งการก่อนขอตั้งการก่อนมันเร็วมันเร็ว เฮ้ยผมจะ dash ก่อนเชี่ยกูจะ dash จังหวะนี้แหละ body blow body blow เฮ้ยอีเตอร์วาวซะก่อนแม่งเอ้ยไม่งั้นนะมึง โอเคครับอยู่ในสภาพปกตินะครับร่างกายของเรายังไม่มี ส่วนใดได้รับบาดเจ็บนะฮะ
足を止めてじっくりとプレッシャーをかけていくんじゃ。
เนี่ยคือประธานคาโมงาวะเขาบอกสูตรอยู่เว้ยแต่กูไม่รู้เขาพูดญี่ปุ่นเขาไม่รู้เขาพูดว่าอะไร
いや、上げてくぜ。
จังหวะสูตรนี้แหละกูได้ผล <laughs> สูตรกูเอาสูตรนี้แหละ แดดเข้าแดด โอเค เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนครับ ไม่โดนครับ ไม่โดนครับอุ้ยมันเร็วเหมือนกันมันเร็ว มันเร็วมาก โอ้ยเชี่ยเหนื่อย โอ้โหกูจะมุดคุกวงใน กูจะมุดคุกวงใน กูจะมุดคุกวงใน รู้สูตรแล้วเหรอรู้สูตรแล้วเหรอรู้สูตรแล้วเหรอรู้สูตรแล้ว <laughs> รู้สูตรแล้วเหรอ ไม่ได้หรอกนะฉันสู้กับแกยกแรกเราต้องมียกสอง ฉันบอกเลยในเมื่อสังเวียนแรกไม่ชนะสังเวียนสองกูต้องชนะ
退屈しないで済みそうだ。
แกนี่มันเก่งจริงๆเลยนะ แน่นอนหน้าตาดีเก่งด้วยครับ เอ้ย ยับก่อนยับก่อน โอ้โห อันแน่แลกหมัดดีแลกหมัดดีถอยถอย ถอยก่อน โอเคแดชพุ่งเข้าไป แบบเดมซีโร่ เรียบร้อยบาดเจ็บแล้วสิมึง บาดเจ็บแล้วเกิดนี่เรียบร้อยเต็มเข้าลำตัว ผู้ชนะคืออิปโป เรียบร้อยครับไซคิเหรอ <laughs> มัน easy มากๆ